สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับช่องติดเกมแน่นอน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Blue Lock Rivals ผมเห็นคนเขาเล่นกัน เย้ โอ้ยเหี้ย โอ้ย กูแหลก โอ้ย กูแหลก โอ้ย แม่งไปไกลเลย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย โอ้โห ฉันน่ะเก่งไม่พอสินะ เมตาวิชั่นของฉัน ขายหมด อย่า ขี้กระจอก ไอ้เหี้ย ฉันกากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่จบ ตะกี้กูลากไม่ไป เบคอน เบคอน ฉันยังไม่จบ แกยังไม่จบฉัน อีโก้ฉันน่ะ เอ้า ฮิตบ็อกโคตรกาก บล็อกกากจัดเลย Awake to part สักที
あの時こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた気がする。
この憤りを信じ、赤い衝動に身を委ねろ。俺は俺だ。俺はエゴイスト。意図してリッチだ。
เดี๋ยวไม่ได้ มันสเตลไม่ได้ ยิงไม่เข้าจะไปเข้าไปนะ
姿け哀れをす皆殺し。
ไปไม่ได้ ไอ้เจ็ดแม่ แม่มึงเตะ โอ้ มันไม่จบ มันไม่จบกู บอลหาย ควายหัน เอาเวกก็มาถึงแล้วสินะ จะแย่งเพื่อนตัวเองแม่งเลย อ้อ ตัวระเบิด ส่งมา ส่งให้กู มันจะหมดเวลาแล้ว เร็ว โอ้โห โอ้โห หมดเวลา จังหวะนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พอดีผมมีสิ่งที่ต้องทำ